สวัสดีค่ะ เด็กๆ เรากลับมาพบกันอีกแล้วค่ะสำหรับหน่วยของเล่นของหนู ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้ว เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นร่วมกับเพื่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ค่ะครูกิฟต์กับครูแต้วนะคะ จะพาเด็กๆทำท่าทางประกอบกับคำคล้องจองที่เมื่อวานเด็กๆส่งคลิปมาให้ครูแต้วใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะทบทวนกันพร้อมหรือยังคะครูกิฟต์
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะ one two three คุณบอล
คุณบอล
รถลากตุ๊กตา
ตุ๊กตา
เด็กได้มาดีใจเหลือหลาย เล่นแล้วสนุกเพลิดเพลินใจกาย
ใจ
หนูหนู จงทายเรียกอะไรเอ่ย นี่คือคำคล้องจองของเล่นนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราเรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นร่วมกับเพื่อน การที่เราเล่นร่วมกับเพื่อนเราจะต้องทำยังไงบ้างคะครูกิฟต์ข้อแรกเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ เราเล่นด้วยกันเราจะต้องรู้จักแบ่งปันซึ่งกันและกัน
ค่ะเมื่อเรารู้จักแบ่งปันแล้วเราเล่นด้วยกันแล้วนะคะเด็กๆเวลาที่เราเล่นด้วยกันเราจะไม่ทำร้ายเพื่อนนะคะเราไม่แย่งของเล่นกันเมื่อเราไม่แย่งของเล่นกันแล้วข้อที่3เราจะต้องไม่นำของเล่นนะคะเด็กๆมาทำร้ายเพื่อนเลยอันนี้แอ๊ะห้ามเด็ดขาดเลยค่ะเพราะว่าเมื่อเวลาที่เด็กๆทำร้ายเพื่อนเพื่อนก็เจ็บใช่ไหมคะแล้วเพื่อนก็ไม่อยากเล่นกับเราเลยเราจะกลายเป็นเด็กที่ได้เล่นคนเดียวใช่ไหมคะใช่ไหมคะครูกิฟต์
ใช่ค่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะ นี่คือการเล่นร่วมกันกับเพื่อนก็คือข้อที่1รู้จักแบ่งปันข้อที่2เมื่อเล่นกับเพื่อนแล้วนะคะเราไม่แย่งของเล่นกันข้อที่3ไม่นำของเล่นมาทำร้ายเพื่อนข้อสุดท้ายเลยค่ะครูกิฟต์เมื่อเราเล่นร่วมกันกับเพื่อนแล้วใช่ไหมคะเราต้องรู้จักเก็บของเล่นเข้าที่แต่เราเก็บคนเดียวได้ไหมคะครูกิฟต์ไม่ได้ค่ะเหนื่อยมากเลยใช่ไหมคะเหมือนเวลาที่เด็กๆเล่นแล้วคุณครูเป็นคนเก็บคุณครูเหนื่อยมากเลยเด็กๆต้องช่วยกันกับเพื่อน
ค่ะ
เมื่อเด็กๆช่วยกันกับเพื่อนเด็กๆก็จะได้การเข้าสังคมกับเพื่อนด้วยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันแค่ การเล่นร่วมกันกับเพื่อนแต่ว่าวันนี้ครูต้องมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะให้เด็กๆท่องตามนะคะอ่ะเด็กๆพูดตามครูเต้านะคะ toy toy ของเล่นอีกครั้งนะคะ toy ทอยของเล่น เด็กๆอย่าลืมไปนะคะไปท่องคำศัพท์ที่ครูเจ้าพาท่องในวันนี้นะคะทอยของเล่นแล้วเราจะกลับมาพบกันที่โรงเรียนในสัปดาห์หน้า เด็กๆอย่าลืมนะคะอยู่บ้าน ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองใช่ไหมคะครูกิฟต์
ใช่ค่ะ
ถ้าจำเป็นที่จะต้องออกนอกบ้านจะต้องสวม
สวมแม
แม
ส
สล้างมือทุกครั้งนะคะเวลาที่เรา
มือ
ไปสัมผัสสิ่งของร่วมกับผู้อื่น ครูกิฟต์คะครูเจ้าเห็นเด็กๆบางคนค่ะไปเล่นที่สนามเด็กเล่นที่มีคนเยอะๆได้ไหมคะตอนนี้
ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ค่ะอันตรายมากเด็กๆต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะไม่งอแงกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกัน สำหรับวันนี้ค่ะเด็กๆบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย